สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบแข่งขันของสมาคมคณิตศาสตร์ ประจำปีพ.ศ. 2567 ข้อสอบระดับมัธยมศึกษาตอนต้นคำถามข้อที่ 14 โจทย์ยาวนะก็เลยไม่ได้มาแปะไว้ที่หน้านี้ นะแต่ว่าในคลิปนี้นะจะแสดงวิธีทำให้ดู 4 วิธี ใช้อสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิต ใช้ตรีโกณมิติ ใช้ค่า discriminant หรือนะใช้กำลังสองสมบูรณ์ ไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสมนะถนัดแบบไหนก็เลือกแบบนั้น แล้วก็มีวิธีมากกว่านี้นะในคลิปนี้แนะนำไว้ 4 วิธี ให้ x และ y เป็นปริมาณสินค้า 2 ชนิดที่ตีบริโภค นะแกน x ก็ปริมาณสินค้า x แกน y ก็ปริมาณสินค้า y นักเศรษฐศาสตร์กำหนดการคำนวณค่าความพอใจ k ในการบริโภคสินค้าทั้งสองชนิดที่ตีต้องการในรูป k เท่ากับ x คูณ y x คูณ y เท่ากับ 1 ในตัวอย่างตามข้อสอบนะ x คูณ y เท่ากับ 4 x คูณ y เท่ากับ 7 ค่า k ที่มากแปลว่าตีมีความพอใจมากกว่าค่า k ที่น้อย สามารถดูได้จากความสัมพันธ์ดังรูปก็อธิบายตามนี้นะ ความพึงพอใจมากก็คือ 7 อันนี้ 1 ก็ถือว่าต่ำกว่า ถ้าสินค้าชนิดแรกคือ x นะ ชิ้นละ 200 บาท สินค้าชนิดที่ 2 คือ y ชิ้นละ 400 บาท และตีมีงบประมาณในการซื้อสินค้าทั้ง 2 ชนิดเพียง 4,800 บาท จงหาค่าความพอใจ k สูงสุด ภายใต้งบประมาณที่ตีมีอย่างจำกัด นะโจทย์ประยุกต์ใช้งานนะ เดี๋ยวเราก็แปลเป็นปัญหาคณิตศาสตร์ก่อนแล้วค่อยหาค่า k กัน x ปริมาณสินค้าชิ้นที่ 1 y ปริมาณสินค้าชิ้นที่ 2 เพราะฉะนั้น 200 คูณ x บวก 400 คูณ y เท่ากับเงินที่มีอยู่ก็คือ 4,800 ได้สมการแรก 200 หารตลอด นะ ก็แปลว่าปัญหาขณะนี้เนี่ยนะก็คือกำหนดให้ x มากกว่าหรือเท่ากับ0 y มากกว่าหรือเท่ากับ0 x บวก 2y เท่ากับ24จงหาค่ามากสุดของ k หรือจงหาค่ามากสุดของ x คูณ y นั่นเอง นะวิธีทำในคลิปนี้ แนะนำ4วิธี วิธีที่1เนี่ย x มากกว่าหรือเท่ากับ0 y มากกว่าหรือเท่ากับ0 k เท่ากับ x คูณ y 2คูณตลอด เป็นเลขบวกก็ถอดรูทนะ อ้างอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตตัวนี้ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ x บวก 2y ส่วน2แต่ x บวก 2y มันคือ24นะ ตัวนี้ก็เป็น12ยกกำลัง2ทั้ง2ด้านย้าย2มาหาร k มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ72อันนี้คือขอบเขตบนเราต้องยืนยันว่า k เท่ากับ72ได้นะก็ให้ x เป็น12 y เป็น6แปลว่า k มากสุดมีค่าเท่ากับ72นะ ข้อพิสูจน์อย่างง่ายของอสมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตไปดูได้ในคลิปหมายเลข628วิธีที่2นะใช้ตรีโกณมิติ จากสมการนี้ ย้าย24ไปหาร นะให้ t เป็นมุมที่ทำให้ sin t กำลังสองคือ x ส่วน24 cos t กำลังสองคือ y ส่วน12ก็ได้เอกลักษณ์ตรีโกณเห็นไหม sin กำลังสองบวก cos กำลังสองเท่ากับ1 x คูณ y แล้วก็แทนค่าแล้วเห็นไหม x ก็คือ24 sin t กำลังสอง y ก็คือ12 cos t กำลังสอง72คูณ2 sin t cos t กำลังสองไว้ด้านนอก นะ2 sin t cos t คือ sin 2t นะตัวนี้ก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ก็แปลว่า x คูณ y น้อยกว่าหรือเท่ากับ72นะ เลือก t เป็นพายส่วน4นะก็จะทำให้ x คูณ y มีค่าเป็น72นะตรงนี้แค่ขอบเขตบนนะยืนยันว่ามีจริงก็คือเลือกมุม t เป็นพายส่วน4พายส่วน4มาจากไหนก็ตอนที่ sin 2t เป็น1นะ sin พายส่วน2มีค่าเป็น1ก็เลือก t เป็นพายส่วน4ก็ได้ค่า x 12ได้ y เป็น6 12 6 72แปลว่า k เท่ากับ72ได้ อันนี้ใช้วิธีตรีโกณมิติ ต่อไปวิธีที่ 3 ใช้ค่า discriminant นะ ค่า discriminant เรียนกันในชั้นม.ต้นนะ b กำลัง2ลบ 4ac นะแล้วก็ค่า discriminant นั้นนะเรียนกันตั้งแต่ม.ต้น ยันระดับปริญญาตรีโทเอก บางทีก็ต้องใช้ค่า discriminant ในการสรุปผล นะในคลิปหมายเลข 168 จะได้เห็นนะแอปพลิเคชันของ discriminant ในระดับชั้นเรียนต่างๆนะในที่นี้มาทำโจทย์นักเรียนม.ต้นกัน k เท่ากับ x คูณ y นะ แทนค่า x คือ 24 ลบ 2y ย้ายค่ามาด้านนี้ละนะนี่คือสมการกำลังสอง a คือ 2 b คือลบ 24 c คือ k สมการนี้มีรากตัวเดียวก็ต่อเมื่อค่า discriminant มีค่าเป็น0นะเกิดตอนที่ b กำลังสองลบ 4ac มีค่าเป็น0แล้วก็แทนค่านะจนกระทั่งได้ว่า k คือ 72 k เป็น 12 ตอนที่นะ x เป็น 12 y เป็น 6 อันนี้ก็เป็นวิธีหาค่า สูงสุดของ k โดยประยุกต์ค่า discriminant นะ วิธีที่4นะวิธีที่ 4 อาจจะเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะกำลังสองสมบูรณ์ สมการค่าเฉลี่ยเลขคณิตเลขาคณิตไม่รู้จักก็ดูว่ายาก นะ discriminant นะ ไม่คุ้นเคยก็ไม่กล้าสรุปผล ตรีโกณอาจจะถือว่ายากที่สุดนะเพราะมีการใช้เอกลักษณ์ตรีโกณ กำลังสองสมบูรณ์เป็นการใช้เหตุผลที่ถือว่าง่ายที่สุดในระดับนักเรียนม.ต้น k เท่ากับ x คูณ y แทนค่า x คือ 24 ลบ 2y ย้าย 2 มาหาร ลบ 36 ทั้ง 2 ด้านนะก็คือมาจากตัวนี้นะ 12 ส่วน 2 ยกกำลัง 2เขียนเป็นลบ y ลบ 6 ทั้งหมดกำลัง 2นะตัวนี้ลบตัวนี้เลขบวกก็เลยน้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 ย้าย 36 มาย้าย 2 มาคูณก็เลยได้ว่า k น้อยกว่าหรือเท่ากับ 72นะเน้นว่าตัวนี้คือขอบเขตบนนะ มันเป็น 72 ได้ตอนที่ x เท่ากับ 12 y เท่ากับ 6 จึงสรุปได้ว่าค่ามากสุดของ k คือ 72 มันวิธีทำโจทย์ข้อนี้มีมากกว่านี้นะแต่ถ้าบอกว่าเหตุผลที่ง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนม.ต้นก็คือกำลังสองสมบูรณ์ นะเพียงแต่ว่า 3 วิธีก่อนหน้านี้ก็แนะนำเตรียมความพร้อมไว้สำหรับการเรียนขั้นสูงขึ้น พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ